ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ 4 และ 5 นะเราจะอธิบายนะสถาปัตยกรรมของชุดคำสั่ง นะภาษา Assembly ของ ARM นะโดยที่ ARM นั้นมี รายละเอียดเยอะมากนะครับแต่เราไม่สามารถครอบคลุมได้หมดนะเราจึงเลือกที่จะอธิบายนะครับหรือที่จะ เน้นคำสั่ง Assembly version 32 บิตของ ARM เป็นหลัก นะครับเนื่องจากว่าเราได้ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Raspbian นะซึ่งทำงานในโหมด 32 บิต นะทั้งๆที่ว่าตัวชิป ARM Cortex A53 เนี่ย รองรับการทำงานทั้งในโหมด 32 และ 64 บิต นะครับแต่เนื่องจากว่าตัวระบบปฏิบัติการ Raspbian เดิมเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อรองรับบอร์ด นะครับ Pi 1 Pi 2 แล้วก็ Pi 3 นะส่วน Pi 4 นั้นนะครับก็จะ มี memory เยอะขึ้นมี RAM เยอะขึ้นก็เลย สามารถที่จะรองรับระบบปฏิบัติการที่เป็น 64 บิต นะครับได้เลยนะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะ อ้างอิงกับคำสั่ง Assembly ความยาว 32 บิตเท่านั้น โอเคนะครับ นั้น ความยาวก็และรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เราจะ ครอบคลุมนะครับคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับเลขจำนวนเต็มนะไม่เกิน 32 บิต โอเคนะครับนะไม่เกิน 32 บิต นั้นเหมือนที่ผมพูดไปก็คือ ARM มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะยกตัวอย่างเช่น ARM ยังมีชุดคำสั่งที่เรียกว่า THUMB ก็คืออ่านว่า thumb นะครับ เวอร์ชันแรกของ thumb ก็คือเป็นคำสั่งที่มีความยาวเพียง 16 บิต นะแต่เวอร์ชันใหม่ของ thumb ก็มีความยาวเพิ่มขึ้นเป็น 32 บิต แต่เราก็ไม่ครอบคลุมนะครับเราก็ไม่ครอบคลุม thumb นะเพราะว่ามีรายละเอียดเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะยิ่งทำให้ concept นั้นซับซ้อนมากขึ้นไปอีก โอเคนะครับ นั้นในสไลด์ที่5นะครับเราก็จะครอบคลุมความยาว 32 บิตนะ รวมถึง OS 32 บิตด้วย นะชนิดของ ชนิดและขนาดของตัวแปรนะที่ใช้ในภาษา Assembly นะครับก็จะประกอบไปด้วย ตัวแปรชนิด byte ความยาว 8 บิต half word ความยาว 16 บิต ชนิด word ความยาว 32 บิตนะก็ยังมีตัวแปรอีกชนิดหนึ่งก็คือ double word ความยาว 64 บิต นะครับนะ ในความยาว 8 บิตนั้นที่เราพูดไปแล้วในบทที่ 2 จำได้นะครับบทที่ 2 เราพูดถึงตัวแปรชนิด character นะซึ่งเก็บ มาตรฐาน นะครับเก็บตัวอักษรตามมาตรฐาน ASCII นะส่วนตัวแปรชนิด half word นะครับก็คือความยาว 16 บิตนั้นก็ได้แก่ตัวแปรชนิด short unsigned short นะครับก็เหมาะกับตัวจำนวนเต็ม นะขนาด ไม่มากนะครับก็ขนาดสั้นๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวแปรชนิด Unicode นะครับตัวแปรอักขระชนิด Unicode ส่วน ใน ตำราเล่มนี้ก็จะเน้นที่ ตัวแปรชนิด Word นะครับที่มีความยาว 32 บิตก็ได้แก่ตัวแปรชนิด int unsigned int นะครับเพราะว่าเป็นขนาดมาตรฐานนะครับก็คือ 32 บิตก็คือ 4 ไบต์นะจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น นะครับ นะ ไม่ซับซ้อนเหมือนตัวแปรชนิดไบต์นะครับยกตัวอย่างเช่นคำสั่ง load ldr อย่างนี้ นะครับก็หมายถึงตัวแปรชนิด word เลย นะครับก็ นักศึกษาเองก็จะได้ ไม่มึนงงนะครับโอเคครับ